สวัสดีครับพบกับ 2 รุ่นน่าสนใจในงบประมาณหมื่นบวกลบนะครับซ้ายมือคือ Galaxy A34 5G ขวามือคือ OPPO A98 5G นะครับทั้ง 2 รุ่นวางจำหน่ายในตลาดเรียบร้อยแล้วใครสนใจก็ลองไปเล่นหน้าช็อปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับสำหรับ Galaxy A34 5G เนี่ยมีจุดขายหลักคือหน้าจอ Super AMOLED นะครับขนาดใหญ่ทีเดียว สามารถแสดงผลได้ดีแล้วก็สว่าง รวมถึงแสดงผลสีดำได้แบบ เต็มสุดๆเลยนะครับ คือถ้าเทียบกับจอ IPS หรือจอเทคโนโลยีอื่นนะครับ จะสู้จอ Super AMOLED ไม่ได้ในแง่ของการแสดงผลสีดำนะครับ สนิทเลยคือเวลาเราดูหนังดูอะไรเงี้ย จะเห็นผลชัดมากๆนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องของความกันน้ำนะ เพราะว่า Galaxy A34 รวมถึง Galaxy A54 ด้วยเนี่ย เขากันน้ำนะครับ IP67 ฝาหลังแบบพาสเทลนะครับ พร้อมกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล มี Ultra Wide บันทึกวิดีโอ 4K ได้รวมถึงกล้องหน้าด้วยนะครับ คืออัด 4K ได้ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลักเลยทีเดียวนะ กับราคาที่จับต้องได้นะครับ ไม่ยากก็จริงๆ รุ่นนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ใน กลุ่ม A34 กับ A54 นะครับ ก็ลองไปดูได้เช่นกัน ในส่วนของ OPPO A98 5G มากับหน้าจอ IPS 6.72 นิ้วนะครับ ขนาดถือว่าใหญ่ทีเดียว แต่ก็มีข้อ เสียเปรียบจากจอ Super AMOLED คือบางเฉดสีสันเนี่ยแสดงผลได้ไม่เต็ม 100% นะครับ อย่างเฉดสีดำเนี่ยจอ Super AMOLED จะแสดงผลได้แบบสนิทเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเขานะครับ แต่จอ IPS ก็จะเสียเปรียบในเรื่อง สีสันแล้วก็มุมมองนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ภาพรวมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ แล้วก็เจาะรูกล้องหน้า Punch Hole 32 ล้านพิกเซล เรื่องของ body ถือว่า slim นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา มีหูฟัง 3.5 ด้วย ซึ่ง Galaxy A34 5G เนี่ยไม่มีนะ แต่บางคนก็อาจจะใช้ บางคนก็อาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ ในส่วนของสแกนนิ้วจะอยู่ด้านข้าง แล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะเป็นฝาหลังที่ค่อนข้างดูดีทีเดียวนะครับ อันนี้คือสีฟ้าของทาง Oppo นะครับ กล้องหลักของเขามากับกล้อง 64 ล้านพิกเซล ไม่มี Ultra Wide นะครับ แต่ชดเชยด้วย Micro Lens ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบคล้ายๆกล้องจุลทรรศน์หรือเป็นกล้องส่องพระอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นจุดขายที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะใช้ บางคนอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ Oppo A98 5G ไม่รองรับ IP rating นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการเปียกน้ำหรือกันละอองน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องป้องกันนิดนึงนะสำหรับใครที่ซื้อรุ่นนี้มาใช้งานนะครับ ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยรุ่นในระดับหมื่นบวกลบเนี่ยจะไม่มี IP rating อยู่แล้วนะครับ ยกเว้น Galaxy A34 5G นะที่มี IP rating 67 ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของทาง Samsung เขานะที่สามารถกันน้ำได้นะครับ การสู้แสงกลางแจ้งก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะครับ แต่จอ Super AMOLED มันจะมีเรื่องของสีสันอะไรต่างๆ ที่ได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะ แต่ถ้าอยู่ใน Indoor เนี่ยเราเปิดวิดีโอดูนะครับ จะเห็นว่า จอ Super AMOLED เนี่ยได้เปรียบชัดเจนในเรื่องของสีดำแล้วก็เรื่องของความสดของสีสันนะครับ รุ่นนี้รองรับ HDR ด้วยเวลาเราดู Netflix กับ YouTube ที่รองรับเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลย ในด้านซอฟต์แวร์นะครับ บน Oppo A98 5G เข้ามากับ Android 13 ครอบด้วย Color OS นะครับ เรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็คิดว่าไม่ได้ต่างกันมากนักในเชิงของตัวฟีเจอร์ การใช้งานทั่วไปนะครับ ก็สามารถโหลดแอปต่างๆ ผ่าน Play Store รวมถึง App Market ของทาง Oppo เองนะครับเขาก็จะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆ ครบอยู่พอสมควร อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ อะไรต่างๆ ตามปกติ แล้วก็มีNFC ให้ใช้งานด้วยนะครับ รองรับ 5G 2 SIM ตามปกติเลย แล้วก็มีเรื่องของพวก Smart Service นะครับ รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ จะเป็นการเปิดแบบ 2 หน้าจอ Flexible Window อะไรต่างๆ รวมถึงพวก Simple Space ด้วยนะครับ พวก Gesture and Motion อะไรต่างๆ ก็มีครบ เรื่องสเปคนะครับ มากับ Snapdragon 695 RAM 8 GB สามารถ Extend RAM ได้อีก 8 GB นะครับ แล้วก็ความจุ 256 ในของ Samsung Galaxy A34 5G มากับ Android 13 นะครับ ดังนั้นการใช้งานต่างๆ เนี่ย ก็ไม่ได้ต่างจาก S23 Series อะไรต่างๆ เลยนะครับ คือฟีเจอร์ต่างๆ มีแทบจะเหมือนกันหมด จะเป็นพวก Google Service นะครับ พวก OneDrive หรือพวก Service ต่างๆ ที่เขาไป co กับคนนู้นคนนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็สามารถโหลดเพิ่มจาก Play Store ต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็มี Setting ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อพวก Wi-Fi ต่างๆ ได้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะ คือในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เสียดายตัวนี้ไม่ได้รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ รองรับแค่ Wi-Fi 5 นอกนั้นก็มีครบทั้ง Wi-Fi Call มี NFC นะครับ แล้วก็ 5G 2 SIM ตามปกติ สามารถโหลดธีมมาเปลี่ยนได้เองนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่อยู่ใน อย่างพวกแอปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี Advanced Feature ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะเลย อย่าง Dual Messenger อย่างเงี้ย หลายคนก็ได้ใช้กัน เพราะว่าอย่าง Facebook Messenger บางคน มี 2 Account อย่างนี้ก็สามารถมาเปลี่ยนสับใช้กันได้นะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ก็ถือว่าครบนะ แล้วก็มากับความจุที่ 128 กิกนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของความ smooth เนี่ยผมว่าพอๆกันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ แต่เรื่องของการอัปเดตเนี่ยผมว่า Samsung ทำได้ค่อนข้างจะถี่กว่า ครับสำหรับ performance เนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่า Galaxy A34 5G เนี่ย performance สูงกว่านะครับ คือ CPU เนี่ยไม่ได้ห่างกันเยอะ แต่ GPU เนี่ยชัดเจนเลยคือ Galaxy A34 5G แรงกว่านะครับ คือเล่นเกมดีกว่าแน่นอน แล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรการจัดการอุณหภูมิก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับวันนี้เนี่ยชัดเจนเลยครับ คือ Galaxy A34 5G ก็ใช้ เมมที่เป็น UFS 2.2 นะครับ ก็คือความแรงเนี่ยความเร็วนะครับจะเร็วกว่า Oppo A98 5G ที่ใช้ 2.1 นั่นเองนะเนี่ยตัวเลขมันชัดเลยนะครับว่ามันต่างกันพอสมควรเกือบเท่าตัวนะครับ อีกข้อได้เปรียบของ Galaxy A34 คือการถ่ายวิดีโอนะ ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้ UHD หรือ 4K 30 เฟรมเลย และรองรับ OIS ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญ แล้วก็มีเรื่องของ Super Steady ที่สามารถถ่ายได้แบบคล้าย gimbal เลยนะครับ คือเรื่องของความละเอียดอาจจะ drop มาเหลือ Full HD แต่เรื่องของความนิ่งเนี่ยคือชนะเลิศเลยนะ แล้วก็มีโหมดอื่นๆนะครับที่สามารถถ่ายได้อีกอย่างโหมด Food นะ มี Super Slow Motion มีโหมด Night มี Single Take ด้วย ซึ่ง Single Take เนี่ยจะเป็นแบบอย่างนี้ผมไปถ่ายทะเลนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มันประมวลผลให้นะครับ อย่างตัวนี้มีคลิปบูมเมอแรงนะครับ ที่สามารถนำไปลง IG อะไรต่างๆ ได้นะครับ มี Fast Forward ด้วยก็คือเป็นแบบวิดีโอกรอเร็วนะครับ แล้วก็มีข้างล่างนี้เป็น Original Video ที่เขาถ่ายมาแบบปกติเลย คือเราถ่ายแบบไหน มันก็จะประมวลผลให้ประมาณนั้นนะ สามารถนำไป process ต่อได้ หากเทียบกับ Oppo A98 5G นะครับ โหมดกล้องเนี่ยอาจจะต่างกันไม่เยอะ และตัวนี้เนี่ยไม่มี ultra wide นะครับ ดังนั้นเรื่องของการถ่ายภาพก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของการบันทึกวิดีโอนะครับ ก็สามารถบันทึกได้แค่ 1080p นะครับ กับ 720p เพราะว่าอะไรมันเป็นเรื่องข้อจำกัดของชิป Snapdragon 695 นะครับ ที่ไม่สามารถถ่าย 4K ได้ จะเป็นรุ่นนี้และก็รุ่นอื่นที่ใช้ชิปเดียวกันด้วย Portrait ที่สามารถถ่ายฟิลเตอร์อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง Bokeh Flare ที่เป็นจุดขายของเขานะครับ ก็สามารถทำได้ดีทีเดียวนะครับ หรือปรับพวกสีสันต่างๆ มี Retouch แบบ AI ด้วยนะครับ หรือไปปรับทีหลังใน Gallery ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นจุดขายหลักของทาง Oppo ที่ทำมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโหมด Microscope คือการส่องพระดีๆนี่เองนะครับ อย่างผมเอาเหรียญ5มาส่องเนี่ยก็คือแบบ ได้รายละเอียดที่ค่อนข้างคมชัดมากๆนะครับ ในเรื่องของความใกล้เนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถถ่ายเม็ดพิกเซลของหน้าจอ AMOLED ได้เลยนะครับอ่ะอันนี้เราเทียบกันเลยนะครับ ระหว่างภาพ Portrait ของ Oppo A98 5G กับ Galaxy A34 5G นะครับ A34 5G จะมีการประมวลผลที่ดูแบบโอเคกว่านะครับ คือมันไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็นช็อตที่ค่อนข้างยากอยู่นะ อาจจะมีประมวลผลเพี้ยนบ้าง แต่ Oppo นี้ยังยอมรับว่าเบลอเนี่ยโอเคนะ แต่เรื่องของ skin tone หรือสีสันเนี่ยคือไม่ค่อย work เลยนะครับ ประมาณนั้น ก็อันเนี้ยเราถ่ายมุมเดียวกัน ท่าเดียวกันนะครับ แล้วก็เวลาเดียวกันด้วย แล้วเราปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ อย่างสมมติเราถ่ายภาพ Portrait อย่างเงี้ย ก็จะสามารถปรับได้ 2 อย่างบน Samsung Galaxy A34 อย่างตัวนี้สามารถปรับในเรื่องของความเบลอได้นะครับ คือจะเอาเบลอมาก เบลอน้อยยังไงนะครับ เปลี่ยนเป็น bokeh อย่างอื่นนะครับ สามารถปรับเป็น High Key Mono ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาพขาวดำ เปลี่ยนเป็น backdrop อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีแบบเอฟเฟกต์หมุนวนแบบนี้นะ เป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถแบบเปลี่ยน mood and tone ของภาพได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน รวมถึงการ remaster นะครับ คือสมมุติว่าถ่ายภาพออกมาไม่ชัด หรือแบบรายละเอียดไม่คมนะครับ คุณสามารถกด remaster ได้เลยนะครับ อีกภาพที่เอามาเทียบกันนะครับ ก็คือภาพดอกไม้เนาะ เราก็จะเห็นว่าเรื่องของสีสันเนี่ย ทางของ Samsung จะมีการปรับให้มันสดกว่าคมกว่านะครับ ส่วน Oppo เนี่ยจะเน้นในเรื่องของเป็น natural tone ซะมากกว่านะครับ อีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือเรื่องของ Fun นะครับบน Galaxy A34 5G โหมดนี้จะทำการครอบฟิลเตอร์แบบ Real Time นะครับ ซึ่งเขา co กับ Snapchat แหละ ก็สามารถถ่ายเป็นแบบภาพสนุกตลกได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแต่งภาพทีหลัง คือเขาครอบฟิลเตอร์มา แล้วก็สามารถปรับมุมมองกล้องอะไรต่างๆ แล้วก็ถ่ายได้เลย โอเค เรามาสรุปเลยนะกับ Galaxy A34 5G นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจุดขายของเขาอยู่ที่หน้าจอ Super AMOLED นะครับ คือจอ Samsung เนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจอยู่แล้วว่าการแสดงผลเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ คือเรื่องของความสว่างสีสันนะครับ แล้วก็เรื่องของHDR อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าแสดงผลสีสันอะไรต่างๆ ออกมาได้ดีทีเดียว ก็เหมาะกับสายดูวิดีโอดู Netflix อะไรต่างๆเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังนะครับ เรื่องของกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ก็สามารถบันทึกวิดีโอ 4K ได้ก็เหมาะกับสาย Vlog นะครับ ก็สามารถถ่ายคุณภาพได้ดีขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับกล้องหลักนะ รุ่นนี้มากับกล้องหลัก OIS ก็คือถ่ายวิดีโอได้นิ่งกว่า รองรับ 4K ด้วย แล้วก็มี Ultra Wide นะครับ ที่สำคัญคือกันน้ำอันนี้สำคัญเลย เพราะว่ามือถือราคาหมื่นบวกลบเนี่ยไม่ค่อยหรอกมีหรอกนะครับ กันน้ำอ่ะ แต่ Galaxy A Series เขาใส่มาให้ทั้ง Galaxy A34 และ A54 เลยนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่ ควรจะมีนะใน มือถือราคาแบบเฮ้ยประมาณนี้แบบใครที่ใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะซุ่มซ่ามหรือแบบอาจจะกลัวเรื่องของแบบเฮ้ยกลัวน้ำหกใส่แล้วมันจะพังไหมนะครับ Galaxy A34 5G ก็ลดความเสี่ยงตัวนี้ไปได้เยอะเลย แล้วก็เรื่องของการใช้งานบนOne UI ของ Samsung เองที่ค่อนข้าง smooth แล้วก็มีการอัปเกรดค่อนข้างจะสม่ำเสมอ แน่นอนครับ ได้อัปเกรดเวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับ ก่อนใครคือ S จะได้ก่อน แล้วก็ A Series จะได้ตามมานั่นเองสำหรับ Oppo A98 5G นะครับ จุดขายเขาจะอยู่ที่หน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ คือ Galaxy A34 5G จะเป็นจอแบบกว้างนะ แต่ ของ Oppo เนี่ยจะเป็นจอยาวนะครับ คือสัดส่วนอัตรา ratio ต่างๆเนี่ยจะมีความต่างกัน คือความ smooth ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัวนี้ใช้จอ IPS นะ ดังนั้นเรื่องของสีสัน เรื่องของ HDR ก็มีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของลำโพงอะไรต่างๆ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เขามีหูฟัง 3.5 มาให้นะ ก็หลายคนน่าจะยังใช้กันอยู่นะสำหรับหูฟังมีสายนะครับ ส่วนกล้องนะครับ คือกล้องตัวนี้ไม่มี OIS นะ 4K ก็อัดไม่ได้นะครับ แต่มันมีข้อดีคือมันมี microscope ครับที่เป็นกล้องแบบค่อนข้างจะได้ใช้กันในกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับ อย่างกลุ่มส่องพระส่องเหรียญอะไรอย่างเงี้ยหรือไว้ถ่ายเป็น texture แบบแปลกๆ เอาไว้อัปโหลดบนโซเชียลทาง oppo ถือว่าทำตัวนี้ออกมาได้ดี แล้วก็คิดว่าเป็นใช้ได้จริงนะ ใช้ได้จริงมากกว่า macro ปกติซะอีกนะครับ ซึ่งนอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะ เรื่องของการใช้งานจริงๆ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายมากนักนะครับ ในกลุ่มมือถือแบบหมื่นบวกลบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ คือไม่ได้มีแค่ oppo a98 5G Galaxy A34 5G นะ ยังมีแบรนด์อื่นๆอีกนะครับ อัปเดตราคาล่าสุดของ Galaxy A34 5G อยู่ที่ 11,999 บาท ได้ความจุ 256 กิกเลยทีเดียว มีให้เลือกถึง 3 สีสันด้วยกันนะครับ ส่วนรุ่น 128 กิกทำโปรโมชั่นเหลือ 1,999 บาท มีให้เลือก 3 สีสันเช่นเดียวกันนะ ถึงวันที่ 3 กันยายน ก็น่าสนใจนะสำหรับใครที่มีงบประมาณหมื่นต้นๆ แล้วต้องการมือถือครบในเครื่องเดียวทั้งหน้าจอใหญ่สว่าง กล้อง OIS 4K ทั้งหน้าหลังนะครับ แล้วก็ชิปประมวลผลที่เร็วแรงแถมความจุเยอะด้วย ส่วน oppo a98 5G วางจำหน่ายในราคา 10,990 บาท มีให้เลือก 2 สีคือ Dreamy Blue กับ Cool Black นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะสำหรับใครที่สนใจก็หาซื้อได้แล้วเช่นกัน